ก็เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับสมเด็จเดโจฮุนเซนที่ดูแลพวกเรานะครับทั้งหมด อดิศรเพียงเกตนะครับ พวกเราวิสาคันทัพนะครับไพจิตรอักษรณรงค์และอีกหลายคนรวมทั้งวันนี้ได้ให้แผ่นดินถิ่นเกิด มานะครับมาแล้วก็ท่านทักษิณชินวัตรก็ มาเป็นพระเอกในวันนี้นะครับขอร้องเพลงที่ผมแต่งชื่อเพลงว่าอคุณสมเด็จเดโจฮุนเซนครับ
ครับท่านอดิศรเพ็งเกตจะร่วมร้องเพลงด้วยนะฮะอาจารย์ประชันจากวังสามหมอนะครับไปที่รถนะฮะอาจารย์ประชันนะครับ
เปิดได้เลยครับ
ประธานเอเชียอัปเดตครับ
รองเรือกัมพูเชีย รองเรือพนมเป็น ดาวตามสมเด็จ เดโจ ฮุนเซน รองเรืองกัมพูเชีย รองเรืองพนมเป็น ดาวตามสมเด็จ เดโจ ฮุนเซน เลือดนองท่วมน้ำตา สู้มาอย่างกล้าหาญขับไล่ผู้รุกราน
อุดมการณ์ประชาชน
กัมพูชาได้เปิดฉากยิงปะทะกับทหารไทยครับ ทหารกัมพูชานะครับได้เปิดฉากยิงปะทะกับทหารไทยที่บริเวณแนวชายแดนด้านปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทมเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 14:40 น.โดยทหารกัมพูชาได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดยิงเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองคนา ก่อนการปะทะจะเริ่มหนักขึ้น1ชั่วโมงหลังจากนั้นครับ มีรายงานว่าทหารกัมพูชาใช้เครื่องยิงลูกจรวดหลายลำกล้องแบบ BM-21 นะครับ
สมเด็จ เดโช ฮุนเซน ลองเรื่องกัมพูเชีย ลองเรื่องพนมเป็น ดาวตามสมเด็จ เดโช ฮุนเซน อคุณจรัญ สมเด็จเดโช สมเด็จฮุนเซน
เดือดอีกครั้ง กัมพูชาเปิดฉากถล่มไทย
รองเรือกัมพูเชีย รองเรือพนมเปญ ดาวตามสมเด็จ เดโช ฮุนเซน รองเรือกัมพูเชีย รองเรือพนมเปญ ดาวตามสมเด็จ เดโช ฮุนเซน เลือดนองท่วมน้ำตา สู้มาอย่างกล้า ขับไล่ผู้รุกรานอุดมการณ์ประชาชน สำลอมาจูเครื่องเตยชะเดา พนมเป็นอาหารละอขยมคัน สุขสบายมหัศจรรย์ สำเรียกเปรียสะอาดตนแล ทมทม ฮัลโลกัมพูเชียใจโยกัมพูเชีย รองเรื่องกัมพูเชีย รองเรื่องพนมเป็น ดาวตามสมเด็จ เดโช ฮุนเซน ที่หนึ่ง รองเรือ คุณจรัญ สมเด็จเดโช สมเด็จฮุนเซน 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 ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ